Hi สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะครับ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์กันนะครับ โดย EP นะฮะเป็นคิวของ Mitsubishi นะฮะ นั่นก็คือ Mitsubishi XFC concept นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป เป็นการประกาศที่สร้างกระแสได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับ Mitsubishi ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่น ที่จะมีพื้นที่ในการจัดงาน Indonesia International Motor Show ครั้งที่ 30 ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 20 สิงหาคมนี้นะฮะ ในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ ที่บอกใบ้ว่าจะเป็น SUV ขนาดกระทัดรัดรุ่นใหม่ทั้งหมด และยังมีความร่วมมือกับผู้พัฒนานอกบริษัท ในการพัฒนาตัวรถอีกด้วยนะฮะ จากแผนเดิมของ Mitsubishi ได้ประกาศไปเมื่อต้นปี 2023 ว่า ภายในปีนี้นะฮะทางบริษัทจะมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ทั้งสิ้น 6 รุ่น โดยจะเป็นโมเดลใหม่ทั้งหมด และมีแผนการสลับทำการตลาดใน ASEAN เป็นหลัก โดยมีพื้นฐานการผลิตที่ประเทศอินโดนีเซียและประเทศไทยเป็นฐานการผลิตหลัก และล่าสุดในการจัดงาน Indonesia International Motor Show ครั้งที่ 30 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ Mitsubishi จะมีการเปิดตัวโมเดลใหม่หนึ่งรุ่น ในรูปแบบของรถ SUV ขนาดกระทัดรัด ซึ่งจะเป็นการเปิดตัวแบบ World Premiere ที่แรกในโลก โดยทางผู้ผลิตได้ปล่อยข้อมูลเบื้องต้นและภาพตัวอย่างออกมาให้เราได้เห็นกันแล้ว โดยภาพแรกจะเป็นส่วนของไฟหน้ารถที่ทำให้หลายคนนะครับนึกถึง XFC concept ที่เคยโชว์ตัวไปในงานเวียดนามมอเตอร์โชว์เมื่อเดือนตุลาคมปี 2022 ที่ผ่านมา โดยจะมาพร้อมกับระบบไฟ DRL รูปทรงตัว L และไฟ LED แบบใหม่ที่เรียกว่า Dot Type วางเรียงในแนวตั้ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นภาษาในการออกแบบใหม่ของบริษัท ที่กำลังจะถูกใช้งานบนผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทในอนาคต จากภาพตัวอย่างอีก 2 ภาพนั้น ไม่ได้ชี้ให้เห็นถึงรูปแบบของตัวรถมากนัก แต่ชี้ให้เห็นถึงผู้ร่วมพัฒนาตัวรถรุ่นใหม่ โดยบริษัทได้เปิดเผยข้อมูลว่า ทาง Mitsubishi ได้ร่วมมือกับ Yamaha แผนกเครื่องดนตรีและเครื่องเสียง ในการพัฒนาระบบเสียงใหม่ที่เรียกว่า Dynamic Sound Yamaha Premier ที่ไม่เพียงแต่ช่วยในเรื่องความบันเทิงขณะเดินทาง แต่จะเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากกว่าเดิม โดยทาง Mitsubishi ได้เปิดเผยว่า ระบบเสียงใหม่นี้ ถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานกับตัวรถรุ่นใหม่โดยเฉพาะ โดยตัวเครื่องเสียงจะถูกปรับแต่งให้มีคุณลักษณะพิเศษ สมจริง มอบประสบการณ์ในการขับขี่ที่เพลิดเพลินและสนุกสนาน พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกในการใช้งาน และยังช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ที่สูงขึ้น ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยว่าจะมีระบบการช่วยเหลืออย่างไรที่เกี่ยวกับชิ้นส่วนนี้ อย่างไรก็ตามนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Mitsubishi จะเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียเป็นที่แรกของโลก คาดว่าจะเป็นหนึ่งใน 6 โมเดลใหม่ ตามแผนงานเดิมของบริษัท ซึ่งจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ 6 รุ่นใหม่ในการทำตลาดในโซน ASEAN ในปี 2023 นี้ นอกจากนั้นยังอาจจะยกออปชันที่มีอยู่ในตัวต้นแบบ XFC concept ที่ทาง Mitsubishi เผยว่าจะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด 4 โหมดได้แก่ Normal Wet Gravel Mud โดยที่โหมด Wet จะเป็นโหมดที่พัฒนาขึ้นสำหรับสภาพอากาศและสภาพถนนของภูมิภาค ASEAN เป็นหลัก เช่นช่วยให้การขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแม้ถนนที่มีน้ำท่วมสูงนะฮะ ด้านของขุมพลังนะครับ ทาง Mitsubishi Motor ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดออกมาในขณะนี้ แต่จากข้อมูลเชิงลึกนะครับ ได้ยืนยันว่าเวอร์ชันที่จำหน่ายจริงของ XFC Concept จะมีเครื่องยนต์ให้เลือก 2 รูปแบบด้วยกันนะฮะ โดยแบบแรกนะผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว 1.5 ลิตร MIVEC กำลังสูงสุด 105 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 141 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVT ขับเคลื่อนล้อหน้านะฮะ อีกหนึ่งเครื่องยนต์นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์ว 1.5 ลิตร พ่วงมากับมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริดนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะผมจะเปิดตัวมาในภายหลังนะฮะ นี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับของ Mitsubishi XFC Concept นะครับ รถยนต์ที่จะเปิดตัวในประเทศอินโดนีเซียเร็วๆนี้นะครับ และคาดว่ารถยนต์รุ่นนี้นะผมก็น่าจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ ซึ่งจะเอามาชนกับ HRV แล้วก็ Nissan Kicks นะฮะ ส่วนข้อมูลเต็มๆเมื่อเปิดตัวนะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย